รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับที่สี่นะครับนะมีนาคมสองห้าหกห้านะครับวันนี้เหมาก็หยิบบอลนะครับให้อยู่สองคู่นะครับนะ คู่แรกครับเป็นบอลนะครับลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างครับอาราเบสกับเซบีย่าครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับ คู่ที่สองครับนะเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับนะระหว่างครับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับกับปีเตอร์โบโลนะครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วครับเมื่อคืนนะครับ เชียร์ที่เอเวอร์ตันนะครับนะ แหมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับนะ นะเชียร์ที่เอเวอร์ตันนะครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งครับเรียบร้อยครับชนะ สองศูนย์ เสียครึ่งกันไปนะครับคู่ที่สองครับเชียร์ที่ เรอัลเบติสครับนะครึ่งกับลูกนะครับ เรียบร้อยครับนะเสมอกับลาโยนะครับนะหนึ่งหนึ่ง เสียเต็มกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube โอ้โหต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกท่านนะสำหรับหน้า YouTube นะครับนะ เมื่อวานโดนอีกแล้วนะครับนะอ่ะมาครับวันนี้นะครับขอแก้ตัวสักหน่อยนะครับทุกท่านนะ วันนี้วันศุกร์นะบอลค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับนะ อ่ะมาดูคู่แรกครับ อาราเบสกับเซบีย่าครับ สถิติครับที่เจอกันนะครับนะ อาราเบสเนี่ยนะครับชนะไปนะครับสามเกมนะครับนะแล้วก็ เสมอไปที่สองเกมนะครับอาราเบสยังไม่เคยชนะเซบีย่าได้เลยนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของอาราเบสนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับชนะสองนัดนะครับนะแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปนะครับสองเกมนะครับ มาดูครับ เกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านนะครับนะ ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับสำหรับอาราเบสนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเซบีย่าครับห้านัดล่าสุดชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสำหรับเซบีย่านะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนนะครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับเซบีย่านะครับนะ ทำได้แค่เสมอสามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมนะครับ ดูตารางคะแนนครับ เซบีย่าครับอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วยี่สิบหกนัดครับชนะสิบห้าเสมอเก้าแพ้สองก็มีอยู่ ห้าสิบสี่คะแนนนะครับ ครับส่วนนะครับอาราเบสครับอยู่อันดับสิบเก้าครับ มีอยู่แข่งแล้วยี่สิบหกนัดชนะห้าเสมอหกแพ้สิบห้ามีอยู่ ยี่สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับนะ โอ้โหนะครับเซบีย่าครับนะมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนครับนะส่วน นะครับอันดับสามนะครับ เบติสนี่ครับมีอยู่สี่สิบหกคะแนนครับอันดับสามอันดับสี่อันดับห้านี่ครับโอ้โหอันดับหก โอ้โหนะครับ ดูคะแนนครับสูสีกันจริงๆนะครับนะ นะครับนะสูสีจริงๆนะครับ ดูเกมยาวครับของอลาเบสแข่งสิบสามชนะสี่เสมอสามแพ้หกมีนะครับเก็บได้แค่สิบห้าคะแนนเท่านั้นนะครับ เกมเดียวของเซบีย่าแข่งสิบสามชนะห้าเสมอหกแพ้สองนะครับเก็บไป ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ นะดูที่แฮนดิแคปนะครับ ที่เบสสามหกห้านะครับ นะครับเรทแรกเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ส่วนเยือนที่นะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับนะครับเรทที่สองราคาคงที่ครับครึ่งลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับเรทราคาเรทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งครับเรทที่สอง ไหลลงอยู่ที่สองลูกนะครับ ราคาครึ่งลูกนะครับ เรทราคาโอเวอร์นะครับสองลูก ถือว่าไม่สมดุลไม่ผ่านนะครับนะคู่นี้นะครับเอาเหมาขอเชียร์นะครับ เจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่นี้ครับนะเชียร์เจ้าบ้านครับนะ ไปต่อคู่ที่สองครับนะ ฮัตเดอร์ฟิลด์นะครับกับปีเตอร์โบโลนะครับ สถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ห้านัดนี่นะครับนะปีเตอร์โบโลนะครับชนะไปสองเกมนะครับแล้วก็ อีกสามเกมเสมอนะครับเสมอหมดเลยครับสามนัดนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับนะ ห้านัดล่าสุดนะว่าถือว่าผลงานดีนะครับทุกท่านนะห้านัดล่าสุดนะครับ ชนะสามเกมนะครับเสมอสองเกมนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านก็ถือว่าผลงานดีครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไปถึงสามเกมนะครับนะแล้วก็เสมอสองเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของปีเตอร์โบโลครับโอ้โหผลงานย่ำแย่จริงครับห้านัดล่าสุดนะครับ ทำได้แค่เสมอหนึ่งนัดนะครับนะที่เหลืออีกสี่นัดนะครับแพ้หมดทั้งสี่นัดเลยนะครับ มาดูครับเกมเยอะครับห้านัดล่าสุดนะครับห้านัดล่าสุดก็นะครับย่ำแย่จริง เสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับ โอ้โหปีเตอร์โบโลครับอยู่นะครับ ท้ายตารางครับอยู่อันดับยี่สิบสี่เลยครับทุกท่านนะนะครับ แข่งไปแล้วสามสิบสามนัดครับชนะห้าเสมอหกแพ้ยี่สิบสองมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับนะ ส่วนนะครับ ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับนะอยู่อันดับสามครับแข่งแล้วอีกสามสิบห้านัดนะครับ ขอตัวขออภัยนะครับนะ ชนะสิบหกเสมอสิบเอ็ดแพ้แปดมีอยู่ห้าสิบเก้านะครับนะ โอ้โหนะครับไล่จี้อันดับสองนะครับอย่างปอร์ตมัดนะครับนะ อ่าดูเกมนะครับยาวนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ครับแข่งสิบเจ็ดชนะเก้าเสมอห้าแพ้สามนะครับ เกมเยือน โอ้โหแค่สิบเจ็ดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สิบห้านะครับปีเตอร์โบโลครับย่ำแย่จริง ดูที่แฮนดิแคปนะครับ อือหือแฮนดิแคป แฮนดิแคปครับเรทแรกเปิดมาครับนะ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ เรทที่สองครับราคาคงที่ครับหนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ครับส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ เรทราคาเรทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งครับเรทที่สองไหลขึ้นที่สองลูกครึ่งนะครับนะ ราคาหนึ่งลูกครับ เรทราคาโอเวอร์ครับ สองลูกครึ่งครับแน่น้อยไปนิด น้อยไปนิดนะครับนะแต่คู่นี้ครับ ก็เหมาชอบเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ อ่ะขอไปดูหน้าเว็บสักหน่อยนะครับ หน้าเว็บนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ครึ่งกับลูก ครึ่งกับลูกหน้ามีหน้ามีลูกหนึ่งนะครับนะไม่น่าขาดนะครับทุกท่านนะ อ่ะสรุปครับทุกท่านนะ อือหือน้ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เดี๋ยวมาขอเช็คแป๊บนึงครับทุกท่านดูน้ำหน่อยนะ อ่ะนะครับจัดไปครับคู่แรกครับ เชียร์ที่อาราเบสนะครับ คู่ที่สองครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ใครชอบลูกหนึ่งก็เล่นลูกหนึ่งครับทุกท่านนะ เอามาขอเชียร์ไปคือคู่ลูกกันนะครับทุกท่านนะนะครับ ส่วนราคาโอเวอร์ อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทุกท่านนะเอาตามนี้นะครับนะนะครับก็แบบแค่ให้หน้าบอลอย่างเดียวก็พอนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์เราค่อยว่ากันนะครับทุกท่านนะใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ นะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มนะครับก็นะครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้นะครับทุกท่านนะรายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับเหมาวันนี้วันนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ